สวัสดีครับพ่อชัยครับ
ครับร่ำรวยร่ำรวยครับลูก
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อแนวทาง ความฝันต่องวดครับงวดของวันที่1กุมภาพันธ์67ครับของคุณพ่อชัยครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาครับเลขของคุณพ่อก็เข้า79ครับท่านผู้ชมครับก็คือเข้าทะเบียนรถเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับทะเบียนรถของพ่อ ที่พ่อฝันว่า
หลวงพ่อคูณเลยหลวงพ่อคูณ
หลวงปู่สวง หลวงพ่อคูณเนาะ
ครับหลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ
ครับ
มาที่บ้านครับแล้วก็ได้มาพรมน้ำมนต์ ใส่รถของคุณพ่อชัยเนาะครับ
ครับผม
ก็ออกทะเบียนรถของคุณพ่อครับท่านผู้ชมครับเลขของคุณพ่อก็
ครับ
เข้ามาเรื่อยๆเนาะพ่องวดก่อนก็เข้า 89เนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับครับ
ครับงวดเมื่อกี้ก็เข้า7997อีกแล้ว
ครับ
ครับครับอันนี้ก็สิเป็นคลิปต่องวดของพ่อชัยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเข้ามาฟังเบิ่งแนวทางนำกันครับคุณพ่อฝันต่องวดครับฝันเมื่อคืนนี้ครับ
ครับ ครับผม
คุณพ่อว่าฝันดีครับท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวมาฟังเบิ่งนำกันครับพ่อฝันว่าจังไดครับผม
อันนี้ก็เนาะพ่อก็ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเก่าความหลังตั้งแต่อันโดนๆพุ่นละพอมาอยู่นี่ก็ พ่อใหญ่นั่นเลาตายก่อนเนาะตายก่อนแม่ใหญ่จังซี่นะบัดนี้พ่อก็ได้สร้างน้ำทำบุญหาผู้เฒ่าผู้อู้นั่นล่ะระวังปีใหม่นี่ละได้เฮ็ดบุญหาหลายๆคน
ครับ
นั่นล่ะ ต่อมาเมื่อคืนนี่ก็ได้มาฝัน ฝันว่าพ่อใหญ่นี่เอาไก่มาให้นั่น46โตวไก่นั่นไก่ก็เลยว่าไก่นั่นเป็นไก่งวงนะ
ครับ
ไก่งวงไก่ตอกใหญ่นั่นนะ
อืม ครับ
เพิ่นเอามาให้ เพิ่นว่าเอาเลี้ยงไว้เด้อลูก ให้มันออกแม่แพร่ลูกให้มันได้เลี้ยงไปทางหน้าได้ก่อทุนก่อยอดไปทางหน้าบัดนี้พ่อก็เลยถือไก่ไปปล่อยใส่คอกควายไว้
ครับ
แล้วเราก็ย่างไปนำแล้วก็ไปตรวจของงัวคอกควายพ่อเบิ่ง นำของงัวคอกควายบัดนี้เราก็ว่าเดี๋ยวกูสิเอามาให้อีก68โตเด้อควายนั่นเราว่า
ครับ
เราเว้าเราก็จมหยังก็หยังเล่าดอกบัดนี้ข้อยก็เลยย่างขึ้นมาก่อน มาให้เมียเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เรากิน ว่าเรากินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้เราก็เว้าเรื่องเก่าความหลังอะเนาะแนวผู้เฒ่าถามหานั่นหานี่ก็เว้าสู่เราฟังว่างัวควายก็มีส่ำนี้ละมีบ่หลายดอกว่า ยังพอแต่ได้เลี้ยง
ครับ
บัดนี้เราเว้าขึ้นว่านั่นไก่46โตวนั่นเอาไปปล่อยไว้ในรกเบิ่งดีๆเด้อเพิ่นว่าย้านแล้วย้านกากินมัน พ่อก็ว่าครับๆสิเบิ่งให้เป็นอย่างดีล่ะ วันนี้อีกแล้วว่ากว่านี้กูสิได้เมื่อได้กินข้าวกินน้ำแล้วสิได้เมื่อเนี่ยเบิ่งดีๆได้ไก่46ตัว แล้วก็ย้ำว่าแต่งัวควายนั่น86ตัวเราสิเอา68ตัวเราสิเอามาให้เลี้ยง เราว่าจังซี่นะ
ครับ
บัดนี้เราก็ลุกออกเมื่อเลย ข้อยก็ตื่นก็เว้าให้เมียฟังว่าเฒ่าข้อยฝันเห็นพ่อใหญ่เรามาหาเอาไก่
อ๋อ เราสิเอาควายมาให้เลี้ยงอีกบ่ครับ
สิเอาควายมาให้เลี้ยงอีก68ตัว
อ๋อ
ครับ แต่ว่าไก่นั่นเอามาให้46ตัว
ครับ
ครับ
แล้วพ่อเฒ่าอันนี้เป็นพ่อเฒ่าเลยบ่ครับ
พ่อของเมียพ่อแท้ๆเลย
อ๋อเป็นพ่อ
ครับพ่อใหญ่เฒ่า
ก็คือพ่อเฒ่าของพ่อชัย
แม่นพ่อเฒ่าผมนี่พ่อของเมียพ่อของแม่บ้าน
ครับ
ครับ
พ่อรอบนั้นพ่อก็ฝันเห็นพ่อเฒ่าคือกันเนาะ
ครับตัวนั้นเลขที่ฝันเห็นว่าพ่อใหญ่ให้ไปขายมูลขายมั่งขายไร่ขายนานั่นอัน
เลขออก
อายุเล่า88 89ปีเลขมันก็ออก89
ครับครับ ครับงวดก่อนเนาะพ่อ
ครับ งวดก่อน
งวดนี้ก็มาฝันเห็นเพิ่นอีกแล้ว
มาฝันเห็นอีก นั่นล่ะ
ก็ถ้าอายุของเพิ่นก็เพิ่นเสียชีวิตตอนอายุ88ย่าง89คือเก่าเนาะพ่อ
กับตอนนั้น88 89 ที่อายุเล่านั่นบัดนี้อันตัวนี้นี่ผมว่าอัน
ครับ
ตีคันแม่นตีเป็นเลขเป็นเบอร์ก็สิตีให้946เพราะว่าไก่มัน46ตัว
ครับ
ไก่มันก็เก้าผู้เฒ่าก็เก้าอยู่แล้วล่ะ คนมีอายุนะ
อ๋อ ครับครับ
นั่นล่ะ
อืม
วันนี้เราบอกทิ้งท้ายไว้ว่าอันควายนั่น46ตัวเราสิเอามาให้
สิเอามา
ก็เลยว่าอยู่นี่มันก็หลาย
ควายเพิ่นสิเอามาให้จักโตนะพ่อ
4เอ้ย68ตัว
เว้าผิด
68ตัวควายนั่นสิเอามาให้68ตัวไก่นั่น46ตัว
ครับครับ
ที่เอาไปปล่อยไว้ในคอกควายไอ้คอกงัวคอกควายนั่น
ครับ
46ตัว
คือตัวเลขพ่อสิตีให้ตัวนี้เนาะพ่อ
ครับนี่คือตัวเลขตัวนี้ครับนี่ตัวเลขนี่ผู้เฒ่าพอตีเป็นเลขเก้าไก่กับเก้าผู้เฒ่ากับเก้า
ครับ
ครับ
9
46ตัวครับ
4 6เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็68ครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับคุณพ่อชัย สิตีตัวเลขแนวทางความฝันของตะของให้
แม่น
2หาง
ครับผม
ครับ
เลขบ่หลายกับเลขซ้ำนี่แหละก็คือในความฝันว่าแก้ให้นะ
ครับ ครับส่วนอายุของ
ครับผม
พ่อเฒ่าของ
พ่อใหญ่น่ะ 88ปี
88ย่าง 89ครับก็สิมีอยู่ประมาณนี้
ครับผม ครับ
ครับก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับมันก็เป็นความฝันครับผมมันบ่ฮู้ว่ามันสิจังไดนะแต่ว่า
ครับ
ฝันม่วนจังซี่ฝันเห็นผู้เฒ่าโอ้มันก็มีแต่เก้าแต่นี้เราว่าเอาไก่มาให้นั่น46ตัว
ไก่กับเก้าผู้เฒ่ากับเก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับผมก็เลยตีเป็น946คันตีเป็นเลขกันนะ
ครับครับ
ครับ
คือพ่อชัยคิดว่าน่าฝันนี้น่าสิเป็นฝันที่ได้เลข
แม่นมาบอกเป็นเลขเป็นเบอร์นะคันอันนี้ผมก็สิตีเป็นเลขเป็นเบอร์แก้ให้เป็นเลขเป็นเบอร์ไปจังซั่น
ครับครับ
ครับ
เดี๋ยวถ้าจังไดโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ผมก็สิได้มาหาคุณพ่ออีกครับ
ครับ
เพื่อมาตามต่อโค้งสุดท้ายอีกเพราะว่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นฝันที่ต่องวดเห็นพ่อบอกว่าต่องวดก็แม่นอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น ครับผม
เวลาฝัน
ครับ
ครับว่าบางครั้งต่องวดของคุณพ่อชัยคุณพ่อชัยก็สิฝันประมาณ 3-4 มื้อ
ครับ
ถึงสิได้ มาเว้าสู่ฟังเนาะพ่อเนาะแต่อันนี้คือฝัน
แม่นครับ
ฝันเร็ว
ครับฝันกันฝันกินนอนธรรมดาเฮาก็ฝันนั่นนะ
ครับ
นั่นล่ะคันเลขเขาบ่อั้นบ่นี่มันก็พอได้แก้อยู่พี่น้อง FC อะนะครับแต่ว่าเลขเขาก็อั้นแน่ยังแน่เนาะ
ครับ แต่ความฝันนี่ส่วนมากแล้วเฮาสิจำเอาความฝันที่มันชัดเจนเนาะพ่อเนาะ
แม่นเอาความฝันนี่มันเป็นเรื่องเป็นราวฝันเป็นนิมิตบอก
ครับ ครับ
เรื่องราวบอกสิ่งดีๆเฮานั่นนะ
ครับ
ครับก็คืองวดวันหนึ่งฝันเห็นหลวงพ่อคูณมาตีรถให้มันผัดออกเลขท้ายรถ
เลขท้ายทะเบียนรถเนาะพ่อ
เลขท้ายทะเบียนรถเก๋ง
ครับ
ครับนั่นล่ะพ่อก็บ่เคยมีหยังดอกพ่อก็คนทุกข์คนยากคนบ่มีคือกันนั่นล่ะแต่ว่า หากินด้วยความสัตย์ซื่อมันก็เลยได้นั่นได้นี่มานะครับเป็นโชคเป็นลาภเป็น
ครับ
สิ่งของต่างๆก็มันคล้ายๆว่ามันเนรมิตขึ้นมาให้เฮาเห็นให้เฮาได้อะนะ
ครับ
ครับ
รถของพ่อชัยนี่ค้ำคูณทั้งสองคันเลยเนาะพ่อเวลาฝันเห็นออกทะเบียนตลอดเลย
แม่นครับ แม่น ครับผม
ครับ
ก็สุดก่อนก็ฝันเห็นเลขก็มันออก591นั่นเด้
ครับ
เลข3 ตัวครับผมนั่นล่ะ
สามตัวเลยเนาะพ่อ
ก็สุดก่อน
ที่เขาเอาเนื้อมาใส่ไว้รถเนาะพ่อ
ใส่ในรถเต็มไหลเข้าไปหอนในเฮือนจนได้เอาผ้าห่มกันไว้นั่นครับงวดว่าหันคนก็ถืกน้ำลายอยู่
ครับครับ ครับ
ครับ
ก็โอเคเนาะพ่อเนาะครับก็มีประมาณนี้เนาะครับ
ครับผมครับ ครับ
ครับท่านผู้ชมครับในรอบนี้คุณพ่อชัยฝันเห็นพ่อตาครับพ่อเฒ่าครับพ่อตามาหาครับอายุของพ่อตาคนนี้เสียชีวิตไปตอนอายุ88ย่าง89ปีครับมาหาครับแล้วก็เอาไก่มาให้46ตัวเนาะพ่อครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ มากินข้าวกินปลาอยู่ที่บ้านของคุณพ่อชัยครับคุณพ่อชัย
บ้านอืม
ก็เลยหาข้าวหาปลาให้กินเนาะครับแล้วก็
ครับ
ให้เอาไก่เนี่ยไปปล่อยไว้ที่
คอกวัว
คอกวัวครับแล้วก็ก่อนที่พ่อตาจะไปเนาะครับพ่อตาบอกว่าเดี๋ยวจะเอา
ครับ
วัวเอาควายมาให้เลี้ยงครับอีก
6
86ตัว
ครับผม
ครับคุณพ่อชัยก็เลยคิดว่าน่าจะตีตัวเลขให้ก็คือ
6 ครับ
946แล้วก็
68 ครับผม
68 ครับแนวทางของคุณพ่อกสิมีอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับผม
ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เฮงๆรวยๆครับโชคดีในปี67นี้สุขสุขคนครับ
ครับ ครับผม ครับ
พ่ออวยพรให้ท่านผู้ชมหน่อยครับผม
ครับก็ขอให้ FC พี่น้องเฮาผู้ติดตามให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนวิตหนี้วิตสินเหลือกินเหลือใช้ มั่งคั่งร่ำรวยเบิดสุคนครับผม
ขอบคุณพ่อชัยหลายๆครับผมขอบคุณครับ
สาธุครับผมครับครับ ครับครับ